ตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดพุ่งเป็นเหตุผลที่น่าสนใจ การ rebound ขึ้นของตลาดหุ้นไทย เป็นการตอบสนองตามทิศทางของตลาดหุ้นในเอเชีย และมีแรงซื้อเข้ามาหนักในหุ้นขนาดใหญ่ทำให้ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นกลับมายืนเหนือ 1,300 จุดแต่เหตุผลที่สำคัญที่สุดคืออะไร และมันจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้อย่างไร มาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้ตลาดหุ้นไทยปิดพุ่งวันนี้ ตลาดหุ้นไทยปิดพุ่ง 18.02 จุดการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นไทย วันนี้เป็นการตอบสนองตามทิศทางของตลาดหุ้นในเอเชีย โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดหุ้นสหรัฐที่ปรับตัวขึ้นเมื่อคืนนี้ ซึ่งมีแรงซื้อเข้ามาหนักในหุ้นขนาดใหญ่นำ โดยกลุ่มสื่อสารที่รายงานผลการดำเนินงานออกมาดี และมีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่อง ทำให้ดัชนีปรับตัวเพิ่มขึ้นกลับมายืนเหนือ 1,300 จุด และทำจุดสูงสุด 1,316.59 จุดที่นี่เป็นจุดสำคัญที่ต้องติดตามเพราะมันสามารถเป็นตัวบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงของตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้ได้อย่างชัดเจน แรงซื้อ DELTA สื่อสารหนุนกลุ่มหุ้นที่มีแรงซื้อเข้ามาหนัก ในตลาดหุ้นไทยวันนี้คือ DELTA และสื่อสาร ซึ่งมีแรงซื้อเข้ามาต่อเนื่อง ทำให้ดัชนีได้รับการหนุนเพิ่มขึ้นราว 10 จุดแม้ว่าปัจจัยในประเทศยังไม่มีปัจจัยใหม่ ที่สามารถเป็นตัวบ่งชี้ถึงการเปลี่ยนแปลงของตลาดได้แต่การเข้ามาของแรงซื้อในหุ้นนี้ทำให้ตลาดหุ้นไทยมีความเป็นสันทนาการมากขึ้น แต่ที่นี่เป็นจุดที่ได้รับความคิดเห็นแตกต่าง การปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นไทยวันนี้ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายแม้ว่าจะมีแรงซื้อเข้ามาหนักในหุ้นขนาดใหญ่ แต่ก็ต้องติดตามปัจจัยในประเทศอีกด้วยเช่น การรายงานผลการดำเนินงานไตรมาส 3 68 ของบริษัทจดทะเบียนในประเทศที่ทยอยออกมา ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้ได้อย่างมาก และนี่เป็นจุดที่นักลงทุนอาจจะมองว่าเป็นจุดที่สำคัญในการตัดสินใจลงทุนในวันพรุ่งนี้ แนวโน้มวันพรุ่งนี้การปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นไทยวันนี้อาจจะเป็นการแกว่งไซด์เวย์ในกรอบแต่ก็ต้องติดตามปัจจัยในประเทศอีกด้วยเช่น การรายงานผลการดำเนินงานไตรมาส 3 68 ของบริษัทจดทะเบียนในประเทศ ซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้ได้อย่างมาก จึงต้องติดตามข้อมูลอย่างละเอียดเพื่อให้การลงทุนเป็นไปอย่างปลอดภัย ส่วนหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด 5 หลักทรัพย์ ADVANC มูลค่าการซื้อขาย 2,492.89 ล้านบาท ปิดที่ 314.00 บาท เพิ่มขึ้น 1.00 บาท KBANK มูลค่าการซื้อขาย 2,426.07 ล้านบาท ปิดที่ 183.00 บาท เพิ่มขึ้น 0.50 บาท TRUE มูลค่าการซื้อขาย 2,321.52 ล้านบาท ปิดที่ 11.80 บาท เพิ่มขึ้น 0.40 บาท KTB มูลค่าการซื้อขาย 1,925.60 ล้านบาท ปิดที่ 27.75 บาท เพิ่มขึ้น 0.50 บาท DELTA มูลค่าการซื้อขาย 1,898.08 ล้านบาท ปิดที่ 9.00 บาท เพิ่มขึ้น 10.00 บาท ข้อคิดเห็นและคำถามสำหรับคุณการปรับตัวขึ้นของตลาดหุ้นไทย วันนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจ และมีความเป็นสันทนาการมากแต่ว่าคุณคิดว่ามันจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้อย่างไร คุณคิดว่าการเข้ามาของแรงซื้อในหุ้น DELTA และสื่อสาร จะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นในวันพรุ่งนี้อย่างไร มาถามกันในกลุ่มคุณเพื่อเลยว่าคุณคิดว่าตลาดหุ้นวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร มาทำการลงทุนร่วมกันเพื่อเพิ่มความเป็นสันทนาการในการลงทุน